นี่
สบายดี สบายดีตอนี
สบายด
เพลเนาะ
สบายดีตอนสวยๆ
มื้อนี้เราก็สิออกนา เอา อ่าตรงนี้ยาเย็นๆไปให้สามี สามีไถนา จักว่าขึ้นแล้วจักแดดก็แดด
วันนี้พี่นางมาซื้อน้ำออกไปให้ อ้าย ไอ้แป๊บไถนาไถหุดนา
จักว่าขึ้นแล้วจักเนาะ <laughs> แดด
ขึ้นแล้วบ่จ้ากะสิบ
ปะ
สิบเอ็ดโมง
ออกมาฮอดแล้วจ้า ไถนาผู้เดียว สิ่งขนาด คิดว่าเพิ่นขึ้นได้เดะ แดดทางก็อ่อนลง เมื่อกี้แดดแรงแรง เอาน้ำออกมาให้ก็สิเมือเตรียมของไว้เปิดร้าน แต่กี้ว่าสิบ่ทันได้ฟ้าวไถ เพิ่นออกมามื้อเช้านี้เพิ่นว่าสิไถนา กล้าเริ่มยาวแล้ว ไถไว้ให้หญ้าตาย นาไคแต่นาบ่หลาย <laughs> นาแถวเดียว บ่หลายมื้อก็แล้ว ฟ้าวไถฟ้าวแล้ว ของเขาย่าแหละไถแล้วเบิดแล้ว อืม ยังแต่ทาง ยังแต่ของเขาแป๊บ หากะสิไถ ไถให้เขาเจ้าไถแล้วเบิด พู้น ของเขาเจ้าน่ะไถแล้ว อ้อมเบิด ยังแต่ในนี้ แดดก็ออกมาอีกแล้ว แดดแรงแรงแดดร้อนร้อน เมื่อยบ่
มาอยู่ สบายดีพี่น้อง โอ้คงกระไทยหน้าได้สามให้ มหนึ่ง ใช้ได้ให้หนึ่ง ให้ที่สอง กำลังสิแล้ว ลืม รถมันซิง ได้ไปเอากรงมาใส่
เดี๋ยวนำ เจ้าคือบ่กิน
เอากรงมาใส่ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าแชร์บ่ด้วงมาไทยช่อยหักบ่ด้วง เพิ่นไปไทยอันน้ำบ่พรมเนาะบ่พรมลงมาไทยนาพ่อเพิ่นในบ้าน ก็เลยไทยคนเดียว กี้ว่าสิจ้างบ่ด้วงมาไทยเปลี่ยน ฮ้อนขนาดพี่น้องใครแต่ว่ามันครึ้ม
บัดแดดออกก็แดดแรงแรง
อากาศครึ้ม บัดแดดออกก็บ่ว่าแห้งอะไร ไทยนาสามไห้เหงื่อแตก เย็นฮะ
สิได้จักไร่เด้
ฝนมีแห้งเลย
<laughs>
โอ้ประมาท จักโมงล่ะ
สิบเอ็ดโมงปลายแล้วจ้ะ
สิบเอ็ดโมงกว่าล่ะ รถไฟสิได้ขึ้นแล้วพี่น้องพักผ่อนอยู่ที่เรามาไทยใหม่ กินข้าวเที่ยงแล้ว นั่นแหละ บ่ายหนึ่งบ่ายสองที่ลงมาไทย ปกติน่ะไทยสองคนก็ไทยแต่เช้าอ่ะ มื้อเดียวแล้วปีแล้วนี่บ่อสีทอง จ้างบ่อสีทองมาใส่ไทยนำเนาะพอดีแล้วตอนค่ำ
มื้อเดียวบ่
ยังเหลือ สามให้อยู่ลุ่มบุกคามแล้วก็ตื่นมาบ่แป๊บลงไปไถอีกตอนเช้า พอดีแล้ว บุกแล้วพี่น้องเมื่อยตัวเอง แต่อันนี้ก็ค่อยไถไปก็ได้
บุกหลายตัวเองเมื่อย
ไถหุดน่ะบ่เมื่อยปานใดดอกเมื่อยไถดำพุ่น
มันเป็นขี้ตมเนาะ
แม่นขี้ตมมันจูบไถมันไถยาก ของผู้แผนไถแล้วบ่ได้ แห้งกุ่นๆอยู่
หลายๆคน
สามคนนี่ครับ พ่อบ่ได้สู่จับบ่ได้ดอกพ่อปั่นคันนา มีแต่พรชัยกับ ซิมอน พ่อเปลี่ยนบางเทื่อ อันนี้ก็คันบ่ไปเอากงนึงนี่ก็ได้สี่ห้าให้เนาะ เอากงมาใส่กับเฮิงเติบ
ไปบ่
ตะกี้ว่าสิบ่ได้ไถเด้อพี่น้องพ่อบ่แป๊บไปซื้อน้ำมันมามื้อเช้านี่ ก็เลยว่าให้ลงมาไถลัดงัวไว้จงไว้แต่ทางโน้นนะฮะมันแข็ง ตะกี้บ่แป๊บว่าถ้าฝนตกมาจังสิไถ เบิ่งก้ามื้อเช้านี่ก็ ซูซีกับของเขาอยู่
งาไวเนาะ
แม่
คือว่าคราวเดียว
ของเขาอัน สวรรค์น่ะ แตกเกาะไปเลยกับของเขาเจเหลน เริ่ม คันฝนตกมาคือเขาดำทันทีเลยพี่น้อง แล้วของเขาก็ มีแต่ไถหุดไหวฝนตกมากับ พู้นแหละ ทางไปเรื่อยๆกายาวซ้ำของหมู่พู้นแหละอากาศน่ะถึงขวบจังดำพอดี
เดือนบ่
ถึงขวบเขามันตกนั่นแหละพอดีเดือน พอดีดำกา แต่ว่ามันบ่ทันได้ใช้ใช้อันพุยจักเทื่อเด้ ของเขาสวรรค์ก็บ่ทันใส่พุย ของเขาพากันใส่อัน ฝุ่นซื่อๆมันกาฝุ่นมันยาวไว
บางคนเขาเจ้าเป่งน้ำดูดน้ำแล้วก็หว่านปุ๋ยเนาะ
แม่น
แห้งก็ไหม้แดดว่าจักค่อย
แต่ว่าเฮาน่ะฝนตกพุ่นแหละจังสิเอาปุ๋ยมาใส่ แล้วก็มันเขียวปุ๋ยมันแข็งแล้วก็จังดำพี่น้อง ไถหุดก็สิประมาณมื้อ มื้อแลงก็สิหัวเกือบครึ่งอยู่ดอกมื้อแลงก็ ประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อกันแล้ว ไถผู้เดียวได้ ไถผู้เดียวนะปกตินะสองมื้อ แต่ละมื้อตื่นออกมาไถแต่เช้า แต่ว่าคันไถกับสองคนเปลี่ยนกันนะ มื้อเดียวก็แล้ว ห้องน้าบ่ได้หลายนะแถวเดียว
ฮอดกกขาม
ครึ่งของครึ่งของอันหน้าเสาหลัดเลยพี่น้อง
ครึ่งของครึ่ง
ครึ่งของครึ่งของหน้าเมีย
ส่ำ
ของเรามันยาวไอ้ใหญ่พอ
ส่ำฮอดกกคูนแล้วบ่จักเนาะ ส่ำเว้านาข้อยนะ คันเทียบใส่กันน่ะนะ
เออ เทียบของเจ้านะซ้ำครึ่งเจ้าก็คูณกายก็คูณในหนึ่ง ซ้ำก็กลุ่ม เทียบใส่หน้าเจ้า งัวควายกับมันมาวนตะกร้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าใครแต่ของกูแฝดเขาเจ้าไถไว้แหละ มันก็ไปหากินทั้งทุ่งมันเข้าบ่ทันไถ ก็เลยจะไถไว้ แต่ว่าทางนั้นมันฝนตกมาอยู่ไถเพราะมันยังแข็งอยู่ ไม่ได้เปิดห้านมัน
เปิด
เฮ็ดอิหยังแล้วเด้
เมื่อนี่แหละ
ยังบ่ได้เฮ็ดอิหยังอยู่
ยังแช่น้ำหมูไว้ เมื่อจะสิเตรียมแล้วก็ แล้วแล้วก็เปิดเลย
บ่แบบสิกินข้าวอยู่หน้าเนาะพักผ่อนแล้วกัน อันน่าจะสิลงมาไถใหม่กินข้าวแล้ว นั่นแหละช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายสองมาทุกคน นี่ยังมาฝากสปอนเซอร์ กินให้เพื่อออก
ไถให้แล้วเด้อเอาออกมาให้กิน <laughs>
เรียกอยู่ดอกขันช่องมือ ใช้น้ำเมื่อยๆกินสปอนเซอร์ไม่แห้งนะ
แม่นบ่เห็นหน้าข้อยแล้วมีแรงบ่จ๊ะ
นี่
<laughs>
เห็นหน้าเจ้าแห้งเมื่อยตึงอยู่เดียว
มันก็ว่า
ที่ได้ดำหน้าอยู่บ่พี่น้องเลย คือแดดคือเด็กกระโดดแท้
แห้งแล้ง แต่ละปีนะคือสิบ่ได้กินข้าวนี่เนาะ เมื่อยบ่
ลมกันนะ บัดลมกับลมบัดขึ้นกับขึ้น แต่เมื่อเช้านี่ขึ้นแห้งเลยเลยพี่น้องตื่นมาบ่เป๊บออกมานา ขึ้นว่าฝนสิตก แต่ว่าอันนี้ก็ก้อนเมฆ ขาวไหลวน
แต่ละมื้อน่ะคือสิตกเนาะแต่ก็บ่ตก
เมื่อคืนนี่คือคักเลย ลมมาอื้นอื้นอื้นฟ้าแตกมาคักแน่เวลาเขาจักไปทางไหนเบิด
ลม
สงสัยตกทางอื่น
บ่ทันฮอดเรา
พญเลิ่น เราเอาน้ำจากโซลาร์เซลล์บ่มี
กะแล้วหมวกยาวๆ
เอาลงมา เป่งใส่ให้นา ชาติลุงหัวกันหันตายเบิดนะ
บ่ได้ไปสอนหอเลย
แดดบ่ได้พอทิศพี่น้องเอ้ย แห้งเขากุ้นกุ้นก็จะว่าไวไว
ลูกปลาเค็งนำได้ในนานะ ลูกปลาเค็งน้อยๆนะ
นอกแต่น้อง
ท้องห้องออก
ของลงมาไทยจนเก้าโมงกว่าแล้ว ตะกี้ว่าสิบ่ได้ไทยแต่ว่าสิหาไทยตอนแรง กระเทินเอารถลงมาก็เลยไทยซะ แต่มาแรงไทย มาแรงกับไทยคือเก่า
ไถเหมาให้แล้ว
โอ้ไถมาให้แล้วพอดี
เสร็จ
ยันบ่ได้ดำนาอยู่งัวมันมาเลาะวนแถวข้างงัวตัวเองนะ
มันสิขึ้นไปกินก้า
แบบว่ามันเห็นกามันเขียวแล้วมันก็วนใครแต่ว่าเขาคู่แฝดไทยหน้ารัดไว้อะไรพี่น้องจ้าได้สิขึ้นแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิลงมายาวต่อกันตอนแรกหมดเลยเนาะคลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุขุทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสวันเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องจ้าไปแล้วพอกันคลิปหน้าอย่าลืมเข้าไปติดตามช่องใหม่สาวันเนี่ยเด้อพี่น้องสบายดี
สบายดี